คืนหนึ่งที่ผมเดินเท้าลงเขาในความมืดมิดกลิ่นหอมของดอกไม้ลอยมาทันทีที่ผมก้าวเข้าไป ในป่าเสียงหวิวของลมพัดผ่านใบไม้เป็นจังหวะเดียวกัน กับหัวใจที่เต้นแรงในออกไร้แสงไฟไร้คนรู้จัก แต่ทำไมดอกไม้ถึงบานสะพรั่นต่อหน้าผมในยามดึกดื่นนี้เรื่องราวของค่ำคืนนั้นยังคงติดอยู่ในใจผมไม่เสื่อมคลายและนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยตอนที่ 56 ดอกไม้บานเองต่อหน้าผมทั้งที่เป็นกลางคืนฉากที่หนึ่งดอกไม้บานเองต่อหน้าผมทั้งที่เป็นกลางคืนกลางคืนสนิทปกคลุมป่าเขียวขจีร่มครึ้มราวกับผ้าห่มมืดคลุมยอดไม้สูงสุดที่พาดพิงฟ้ากว้างผมยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเสียงใบไม้สะบัดตามลมพัดกลายเป็นเสียงซ่าเงียบๆที่โยงใยกันอย่างน่าขนลุกบางครั้งก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่ากระซิบกระซาบแผ่วเบาราวกับเสียงของสิ่งลี้ลับที่รอคอยใครบางคนมาพบเจอผมเดินลุยเข้าไปในป่าแบบไม่กลัวอะไรเพราะใจมันเต็มไปด้วยความอยากรู้เป็นความอยากรู้ที่ลึกซึ้งจนล้นหัวใจลึกเข้าไปในใจกลางของป่าใหญ่ผมพบ กับทางเดินแปลกใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ใดๆสายไฟเบื้องหน้าเป็นทางเดินเล็กๆลัดเลาะไปตาม ซอกไม้และต้นไม้ราวกับมันรอคอยให้ใครสักคนมาสำรวจทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้แตกเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวข้างหน้าเป็นภาพที่คาดไม่ถึงดอกไม้ดอกหนึ่งบานเต็มที่ในพื้นป่าแห่งความมืดสนิทดอกไม้สีหวานสะพรั่งเรืองรองกล้าหาญ ในความมืด เป็นดอกไม้สีขาวผ่องอุไรและเปล่งประกายราวกับจะร่ายมนต์ให้ผู้เห็นต้องหยุดใจไม่อยู่ แต่ก็ช่างเป็นเรื่องน่าสงสัยที่มันบานขึ้นได้ในกลางคืนอย่างนี้ผมเดินเข้าไปใกล้ดอกไม้นั้นเปล่งแสงระยิบระยับอย่างอัศจรรย์ใบหน้าของผมเต็มไปด้วยความประหลาดใจและคาดหวังเมื่อผมแตะต้องกลีบดอกไม้ดอกไม้กลับขยับอย่างช้าๆราวกับ มีชีวิตจิตใจมันส่งกลิ่นหอมหวานและเย็นเยียบเข้ากระจายไปทั่วบริเวณ จนทำให้หัวใจผมเต้นแรงขึ้นใจอยากรู้ว่าดอกไม้บานขึ้นมาได้อย่างไร ในยามกลางคืนแบบนี้จังหวะเดียวกับที่ผมกำลังจะลูบกลีบดอกดวงตาในดอกไม้ก็เปิดขึ้นราวกับมันเป็นดวงตาแท้ๆที่มองผมอย่างลึกซึ้งและเต็มไปด้วยปริศนาจากนั้นก็เป็นเสียงกระซิบอ่อนโยนคล้ายเสียงลมพัดผ่านใบไม้เจ้า มาถึงที่นี่ได้อย่างไรเสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่ผมคาดคิดมันเป็นเสียง ที่ฟังดูเหมือนมนต์สะกดให้ผมหยุดนิ่งผมตอบไม่ได้ไม่รู้จะตอบอะไรดี เพราะความรู้สึกในใจมันเต็มไปด้วยความกลัวและความอยากรู้ในเวลาเดียวกันทันใดนั้นดอกไม้ก็สั่นสะเทือนเหมือนกับมีลมหายใจเข้าออกอย่างลึกซึ้งแล้วกลีบ ก็เปิดเผยภาพของป่าลึกและภูเขาสูงที่อยู่ไกลออกไปสายตาของดอกไม้นั้นไม่ใช่เพียงดวงตา มันเป็นประตูสู่โลกอีกใบหนึ่งโลกแห่งความลึกลับ และอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความมืดแต่ก่อนที่ผมจะได้คิดอะไรต่อดอกไม้ ก็หุบกลีบลงอย่างรวดเร็วกลายเป็นเพียงดอกไม้ธรรมดาในความมืดอีกครั้งผมยืนอยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจเต้นแรงอ้าปากค้างบนพื้นป่าที่เต็มด้วยความสงสัยและความหวาดหวั่นเมื่อผมตั้งสติได้ผม ก็รู้สึกว่าอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ตัวผมมากขึ้นเรื่อยๆเสียงหัวใจเต้นของผมกลายเป็นจังหวะที่ทำให้กลัวมากขึ้นและในความมืดก็มีสิ่งหนึ่ง ที่กำลังซ่อนตัวอยู่เสียงหายใจแผ่วเบาเหมือนมันกำลังสำรวจผมอยู่แต่ก่อนที่ผมจะได้เคลื่อนไหวอะไรเสียงจากดอกไม้นั้น ก็ย้อนกลับมาอีกคราหนึ่งพร้อมคำถามที่ทำให้ผมต้องสะท้านใจแล้วเจ้าจะเลือกเส้นทาง ในระหว่างความจริงหรือความลับปริศนาเหล่านี้ยังคงค้างคาอยู่ ในใจของผม ขณะที่ความมืดลึกซึ้งของป่าและความลับที่ซ่อนอยู่รอบตัวเริ่มเผยโฉมให้เห็นชัดเจนขึ้นผม รู้แล้วว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในดินแดนแห่งความลับ ที่จะพาให้ผมเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เสี่ยงต่ออันตรายที่ซ่อนอยู่ในความมืดอย่างไม่รู้จบฉาก ที่2เขาวงกตแห่งความมืดและเสียงสยองขวัญในเงามืดตอนที่ 56 ของการเดินทางผจญภัย ในป่าแห่งความลี้ลับผมยังคงอยู่ในความมืดที่เต็มไปด้วยปริศนาและความหวาดหวั่นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากเหตุการณ์ดอกไม้บานเองในคืนก่อนหน้านี้นั้นสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าความลึกลับในป่านี้ไม่มีวันจบสิ้นผมเดินตามทางแคบๆที่เป็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางของกลุ่มสัตว์ป่าที่หลบซ่อนจากแสงจันทร์รุ่งขึ้นเป็นเพียงแสงจางๆที่ลอดผ่านยอดไม้สูงสุดคล้ายกับแสงเทียนในคืนมืดสนิท แต่ความรู้สึกของผมว่าในความมืดนี้มีอะไรผิดปกติรออยู่เสมอทันใดนั้นเสียงซ่าแปลกๆก็แผ่คลื่นแห่งความหวั่นไหวทั่วบริเวณเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า ที่เคยได้ยินมาก่อนมันเป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติอย่าง ที่เคยรู้จัก แต่เป็นเสียงของความรู้สึกสั่นสะท้านในใจผมรู้สึกได้ว่าเสียงนั้นกำลังชักชวนให้ ผมเดินเข้าไปในเขาวงกตตึกลับที่ซ่อนอยู่ในใจกลางของป่า ผมเดินต่อไปอย่างระวังความรู้สึกของความตื่นตระหนก และความอยากรู้ยังคงอยู่หัวใจผืนป่าเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าขนลุกต้นไม้สูงใหญ่ ที่เคยให้ร่มเงากับผมกลับเป็นเงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างไม่แน่นอนเสียงร้องของสัตว์ป่าก็ดังขึ้นเป็นระยะๆแต่ก็ยังไม่เท่ากับเสียงซ่า ที่ดังมาจากด้านหน้าแล้วก็เจอเข้ากับเขาวงกตแห่งความมืด ที่สร้างขึ้นจากโครงไม้และเถาไม้พันกันเป็นซับซ้อนยากจะคาดเดาว่าอะไรเป็นอะไร ผมรู้สึกได้ว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยความลับมันเป็นเขาวงกต ที่ไม่มีทางออกที่ชัดเจนและสีสันของความลึกลับก็ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในทันใดเสียงร้องของสัตว์ป่า ก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นเสียงที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงกระซิบในลมก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับเสียงร้องของวิญญาณ ที่อาศัยอยู่ในเขาวงกตนี้มันเป็นเสียงที่ทำให้ใจผมสั่นสะท้าน และสมองเต็มไปด้วยความกลัวแต่ก็ไม่อาจหยุดใจไว้ได้ผมตัดสินใจเข้าไป ในเขาวงกตอย่างกล้าหาญแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างในเดินเข้าไป ในเส้นทางพันกันผมรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังรอผมอยู่ข้างในเสียงซ่า จากด้านหนึ่งทำให้ผมต้องหยุดชะงักหายใจเข้าออกอย่างแรงแล้วจึงค่อยๆเดินต่อไปความมืดนั้นช่างหนาแน่น และอันตรายเสียงเดินของผมต้องพยายามตัดผ่านเสียงดังราวกับเสียงของวิญญาณ ที่ร้องเรียกหาอะไรบางอย่างเมื่อเข้าไปลึกที่สุดในเขาวงกตผมก็พบกับสถานที่ที่ดูเหมือนเป็นศูนย์กลางของความลึกลับเป็นลานกว้าง ที่เต็มไปด้วยเถาไม้และเศษซากของสิ่งเก่าแก่กลางลานเป็นแท่นหินเล็กๆซึ่งมีแสงเรืองรองในความมืดอยู่บ้างแต่ยังไม่ชัดเจนผมเดินเข้าไปช้าๆท่ามกลางความรู้สึกหวาดหวั่นและแล้วเสียงร้องของสัตว์ป่าและเสียงซ่าในหัว ก็รวมตัวกันเป็นเสียงเดียวที่ดังขึ้นจากทุกทิศทางเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวังทันใดนั้นแท่นหินก็สั่นสะเทือนตัวผมรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวภายในพื้นดิน ขณะที่เสียงร้องและเสียงซ่าก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆเสียงที่คุ้นเคยจากดอกไม้ที่บานในคืนก่อนก็แว่วเข้ามา ในใจผมหยุดนิ่งและมองไปที่แท่นหินอย่างตั้งใจ ในความมืดนั้นมีเงาบางอย่างกำลังปรากฏขึ้นมันเป็นสิ่งลึกลับ ที่ไม่อาจอธิบายได้ในคำพูดแต่ผมรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง ที่แวบผ่านเข้ามาในใจความรู้สึกว่ามีสิ่งติดอยู่ ในวิญญาณของเขาวงกตนี้ราวกับมันเป็นประตูที่นำไปสู่ความจริง อันล้ำลึกที่ยังไม่เปิดเผยอันในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่ผมจะก้าวเข้าไปในความลับนั้นก็มีเสียงคำถามลอยมาอย่างไร้เสียงเจ้าจะเลือกเส้นทาง โดยความจริงหรือความลวงฉากที่3ดินแดนแห่งสัตว์ป่าที่ซ่อนความลับใต้ร่มสนคืนลี้ลับในป่าลึกกำลังดำเนินไปอย่างไร้เสียงไฟฉาย ในมือผมส่องแสงเท่านั้นที่เป็นเส้นนำทางให้พอได้เห็นสิ่งรอบตัวเสียงจิ้งหรีดร้องระงมเป็นจังหวะเดียว กับเสียงหัวใจผมที่เต้นรัวราวกับจะทะลุออกมานอกตาเฝ้าจับกล้องมองไปในความมืดเขาใกล้จะถึงจุดหมายแล้วผมเดินเข้าไป ในพื้นที่ที่ไม่เคยก้าวเท้าเข้าไปมาก่อนที่นี่เป็นลานโล่งกว้างขนาดพอให้คนสองคน เดินขนาบกันได้แต่ไกลออกไปเป็นแนวต้นไม้สูงชะลูดที่ร่มรื่นราวกับแผ่ปกคลุมใต้ร่มเงามืดจู่ๆเสียงแปลกก็แทรกเข้ามาเสียงของสัตว์ป่าบางเสียงเป็นเสียงหวีดร้องที่สั่นคลอนในลำคอบางเสียงเป็นเสียงคำรามลึกๆที่ทำให้บรรยากาศดูเหมือนภาพฝันร้ายเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผมหยุดชะงักมือกล้าจับไฟฉายแน่นขึ้นขณะที่เสียงที่แหวกอากาศอยู่รอบตัวดังขึ้นเรื่อยๆเสียงราวกับสัตว์จำนวนมากรวมตัวกันเพื่อเตือนให้รู้ว่าที่นี่เป็นดินแดนของพวกมันแล้วจังหวะเสียงก็เปลี่ยนผมได้ยินเสียงหยาดๆของเลือด ในกิ่งไม้ข้างหน้าที่ผมเดินผ่านมาต้นไม้สูงชะลูดร่วงลงมาท่ามกลางเสียงกรีดร้องอันว่างเปล่าและในความมืดผืนป่าก็พลันสั่นสะเทือนด้วยเสียงร้องของสัตว์ร้ายที่ยังไม่รู้จักผมเพ่งมองไปในความมืดเสียงนั้นช่างชวนสยอง และน่าหวาดหวั่นมันเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีมนุษย์รู้จักเสียงของความลึกลับที่ซ่อนอยู่ ในเงามืดของป่าเสียงร้องของสัตว์ป่าถูกแย่งกันหน่วงเข้ามาเสียงโหยหวนยาวเหยียดคล้ายเสียงร่ำไห้ของวิญญาณในความมืดทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงใกล้เข้ามาเสียงปืนดังกระแทกไป ในอากาศเสียงหัวเราะเย็นเยือกสะท้อนมาจากรอบทิศทางมันคือเสียงของคน หรือสิ่งที่อำพรางตัวอยู่ในความมืดผมรู้ได้ในทันทีว่าสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา อีกต่อไปมันกลายเป็นสนามรบของสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดผมกลั้นใจแน่นพลันรู้สึกได้ถึงความอันตรายรอบตัว ใจผมค่อยๆ เต้นรัวด้วยความกลัวและความอยากรู้ผมตัดสินใจเดินต่อไปอย่างระมัดระวังความรู้สึกชั่ววูบ ในใจบอกว่าผมต้องไปให้ถึงที่สุดของเขาวงกตนี้ให้ได้ และแล้วดวงไฟฉายก็สาดไปบนพื้นดินและต้นไม้รอบตัวผม จึงเห็นสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในความมืดเป็นกลุ่มสัตว์ป่า ที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืดพวกมันเป็นสัตว์หลายชนิดทั้งเสือโคร่ง ที่แผ่กล้ามเนื้อเต็มแรงสุนัขป่าที่นอนกลิ้งอยู่ในมุมหนึ่งกระรอก และกวางตัวเล็กๆวิ่งซ่อนตัวในร่องไม้และซอกหินพวกมันช่างเป็นสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่ในดินแดนลับนี้อย่างสมแต่จังหวะนั้นเองเสียงปืนก็หลุดลั่นขึ้นอีกครั้งเสียงดังสนั่นกลางความมืดสัตว์ป่ากระโดดหนีอย่างหวาดกลัวบางตัวก็วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ สายตาผมเหลือบไปเห็นเงาคนกลุ่มหนึ่งกำลังล่าสัตว์อย่างเร่งรีบพวกเขา เป็นกลุ่มคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้ายับยนและอาวุธเต็มมือมองดู จากแววตาที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายนี่คือกลุ่มนักล่าที่เข้าใจผิดว่าป่านี้เป็นสนามของพวกเขาเองผมรู้สึกหนาวสั่นในใจเริ่มสับสนระหว่างความอยากรู้และความหวาดกลัวแต่ก็ต้องรีบหนีออกจากตรงนั้นก่อนจะถูกจับได้ ในฐานะบ่าวกะลานักเล่าเรื่องแนวผจญภัยในโลกลี้ลับผมรู้ดีว่าความลับของป่านี้ซ่อนอยู่ ในทุกซอกทุกมุมและบางทีสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็อาจมา ในรูปแบบที่ไม่น่าเชื่อจังหวะที่ผมกำลังจะผลักตัวเองให้หลบหนีเสียงร้องของสัตว์ป่าทั้งหลายกลายเป็นเสียงตะโกนเรียกหาความช่วยเหลือเสียงของกลุ่มคนก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดชะงักที่สุดคือเสียงหนึ่ง ที่เหมือนเสียงร้องของดอกไม้บานในกลางคืนเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนแต่มันเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังให้ดีในความมืดนั้นผมต้องเลือกเส้นทางของตนเองอีกครั้งจะเข้าไปลึกลงไปในความลับอันดำมืดนี้ต่อไป หรือจะรีบหนีออกมาพร้อมกับคำถามที่ไม่มีคำตอบปริศนาที่รอคอยอยู่ในคืนแห่งความมืดนี้คืออะไร และสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดจะเปิดเผยความจริงให้ใครเห็นบ้างหรือเปล่าฉาก ที่สี่ปรากฏการณ์แห่งความมืดและเงาสะท้อนในถ้ำลึกลับกลางดึก ที่ป่าเขียวขจียังคงครึ้มไปด้วยความลึกลับผมเดิน ด้วยความหวาดหวั่นเข้าไปเขาวงกตแห่งความมืดอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ในเขาวงกตไม้แต่เป็นถ้ำลึกแสนอันตรายที่ซ่อนอยู่ ในใจกลางของภูเขาสูงเสียงลมหายใจของตัวเองดังก้องในหูเสียงจามของสัตว์ในป่าไกลออกไปเหมือนเป็นเสียงบรรเลงประกอบความหวาดกลัวของผมอย่างไรเสียงเมื่อเข้าไปถ้ำความมืดก็หนาตาขึ้นเรื่อยๆผมก้าวเท้าอย่างระวังท่ามกลางความรู้สึก ที่แตกต่างกันระหว่างความอยากรู้อยากเห็นและความกลัวเสมอจนกระทั่งผมสะดุด กับอะไรบางอย่างใต้เท้าเป็นเศษไม้หรือเศษหินที่แกล้งเป็นเส้นทางให้เดินต่อไป แต่เสียงที่เกิดขึ้นจากภายในถ้ำไม่ใช่เสียงธรรมดาเสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยือก ลึกซึ้ง แต่แฝงความอำมหิตไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนแต่กลายเป็นเหมือนเสียงใจของความมืดในใจผมสายตา ที่มองเข้าไปในความมืดก็เห็นเงาบางอย่างสะท้อนอยู่ ในผนังถ้ำเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในมิติ ที่ผมไม่อาจเข้าใจผมยังคงเดินต่อไปด้วยหัวใจ ที่เต้นรัวจู่ๆเสียงหัวเราะก็หยุดลงและแทนที่ ด้วยเสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิตที่กำลังจับจ้องผมอยู่ ในความมืดก้าวเล็กๆผมค่อยๆไปทีละก้าวเพื่อค้นหาให้แน่ใจว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว ในที่นี่แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้หัวของผมค้างฟ้าบนผนังถ้ำที่เป็นหินแข็งกลายเป็นภาพสะท้อนของตัวเองผมมองเห็นเงา ในความมืดกลับกลายเป็นภาพของตัวเองแต่ในภาพนั้นมันไม่ได้เป็นเพียงเงามันคือลักษณะ ของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืดอย่างไม่รู้ตัวภาพสะท้อน ในผนังถ้ำเปลี่ยนเป็นหน้าของผมเองแต่สายตานั้นเปลี่ยนไปเป็นดวงตา ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโกรธโครงหน้านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาเองมันจ้องมา ที่ผมอย่างเย็นชาและเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นราวกับเป็นคำถามลึกลับ ครับ ที่รอคำตอบขณะนั้นเองเสียงร้องแปลกประหลาดก็แวบขึ้นอีกครั้งเสียงเหมือนเสียงร้องของดอกไม้ที่บานในคืนก่อนหน้านี้แต่คราวนี้เป็นเสียงที่แตกต่างเป็นเสียงของความสูญเสีย และความล่มสลายเสียงที่ทำให้หัวใจผมสั่นสะท้านและร่างกายเบาเหมือนไม่มีน้ำหนัก ในความมืดที่ล้อมรอบผมมองไปยังเงาที่สะท้อนอยู่ บนหนังถ้ำเกิดเป็นภาพสะท้อนซ้อนทับกันมากมายเสียงในหัวก็เปลี่ยนเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตร้อยพันที่ซ่อนอยู่ในความมืดพวกมันเป็นเงาสะท้อนของความกลัวและความหวังที่แตกสลายอยู่ๆก็มีเสียงรุนแรงดังลั่นขึ้นจากด้านล่างของถ้ำเสียงของหินที่ร่วงหล่นและบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนที่เร็วเหมือนพายุฝนร้อนผมรีบถอยหลังแต่ก็ไม่ทันยิ่งใจผมหวาดระแวงเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนถูกดึงดูดให้เข้าใกล้ความลับที่ซ่อนอยู่ ในใจกลางถ้ำมากขึ้นเท่านั้นก็ในวินาทีนั้นเองเงา ในภาพสะท้อนก็เปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้กลายเป็นร่างหนึ่งร่าง ที่คล้ายกับผมแต่มีสีดำสนิทและดวงตาเป็นโพรงลึกอยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่แค่เงา แต่มันคือสิ่งที่สะท้อนความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจผมเองเสียงจากร่างดำยิ่งดังขึ้น เรื่อยๆเป็นคำถามที่ค้างคาในใจผมเจ้ามองดูสิ่งนี้แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าใครคือเจ้าตัวจริงคำถามนั้นเสมือนเป็นคำถามปลายปากกาที่ผมเองก็ยังไม่รู้คำตอบแต่ในใจลึกๆก็รู้ดีว่านี่คือจุดเปลี่ยนของการเดินทางในโลกลึกลับ ที่แต่ละเสียงสะท้อนในนี้เปิดคำถามให้ผมต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองและในที่สุดเมื่อเงาแห่งความกลัวและความรู้สึกกดดันเริ่มท่วมท้นผมก็รู้ดีว่าปริศนาแห่งถ้ำนี้ไม่ได้มีคำตอบง่ายๆแต่คำถามหนึ่งยังคงค้างอยู่ในใจผมแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้นมันคืออะไรฉากที่5จุดสิ้นสุดของความลับและคำถามที่ยังคงค้างผมวิ่งสุดชีวิตผ่านป่าเขียวขจี ในรัตติกาลเสียงลมหายใจร้อนเผาและหัวใจเต้นรัวเป็นจังหวะกันทั่วร่างพื้นป่าดิบชื้นเปียกแฉะ จากหยาดฝนที่เพิ่งหยุดตกเหมือนทุกสิ่งรอให้ผมมาถึงจุดหมายปลายทาง ที่รอคอยมานานแสนนานในใจผมเต็มไปด้วยคำถามปมปริศนา ในใจที่ไม่เคยคลี่คลายเสียทีทั้งความลับของดอกไม้ ที่บานในคืนแรกเรื่องเขาวงกตแห่งความมืดและเสียงสะท้อน ในถ้ำที่บอกว่าเจ้าจะเลือกเส้นทางไหน ผมรู้ตัวแล้วว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันแล้วในที่สุดผม ก็เดินมาถึงยังจุดที่ทุกอย่างจะจบเป็นลานกว้างกลางป่าแค่สายตาเห็น ก็รู้เลยว่านี่คือหัวใจของความลับที่ซ่อนอยู่ ในป่านี้ใต้แสงจันทร์ส่องสว่างผมมองเห็นสิ่งที่รอคอยองค์ประกอบ ที่ผสมสารทุกสิ่งอย่างเข้ากับภาพสุดท้ายบนลานนั้นมีสิ่งหนึ่ง เป็นแท่นหินก้อนใหญ่มีร่องรอย การใช้งานมานานแสนนาน กลางแท่นนั้นเป็นกล่องไม้โบราณเปิดอ้าอยู่ครึ่งหนึ่งเหมือนรอให้ผมมาค้นพบ ความจริงที่ซุกซ่อนอยู่ในนั้น ผมก้าวเข้าไปช้าๆ มือสั่นเทาพยายามฝ่าความหวาดกลัว และความสงสัยในใจทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะน่าขนลุกก็แทรกเข้ามาเหมือนเสียงของวิญญาณ ที่รอคอยให้ผมเข้าถึงความจริงเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความลึกลับเป็นเสียงที่บอกให้ผมรู้ว่าสิ่ง ที่รออยู่ในกล่องไม้ใบนี้คือหัวใจของคำถามทั้งหมด ผมค่อยๆ เปิดฝากล่องไม้ราวกับเปิด ประตูสู่โลกอีกใบที่ไม่เคยรู้จักข้างในเป็นภาพถ่ายเก่าๆ กระจัดกระจายเต็มไปหมดเห็นเป็นภาพของผู้คนมากหน้าหลายตา แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือตัวผมเอง ในภาพต่างๆย้อนกลับไปหลายสิบปีบางภาพเป็นผม ในวัยเด็กบางภาพเป็นผมในยามที่ยังไม่รู้เรื่องราว ในป่านี้แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือ ภายในกล่องยังมีสมบัติเล็กๆอยู่ เป็นกลีบดอกไม้สีขาวสะอาด ที่เคยบานในคืนแรกกลีบนี้เป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้ผมรู้ว่าทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ยังไม่หมดเท่านั้น บนภาพถ่ายและสิ่งของในกล่องมีข้อความจารึกไว้เบาๆเป็นภาษาลึกลับ ที่ผมไม่เข้าใจ แต่เมื่อผมมองดีๆ ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นคำอธิษฐาน จากผู้ที่เคยเดินทางมาในสถานที่แห่งนี้ทันใดนั้นเอง เสียงของลมเริ่มแรงขึ้นเสียงหัวเราะของวิญญาณก็กลายเป็นเสียงร้องให้เสียงของธรรมชาติเกือบจะทุกเสียงกลายเป็นเสียงเดียวกันเสียงของความจริง ที่รอถูกเปิดเผยและคำถามสุดท้ายก็ปรากฏขึ้น ในใจผมเจ้ารู้แล้วหรือยังว่าสิ่งนี้คืออะไรผม ก็หยัดยืนขึ้นมองสิ่งที่อยู่ในกล่องคำถามนี้ทำให้ผมต้องหยุดคิดสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในกล่องคือความจริงที่ผมตามหามันคือปมปริศนาที่ซ่อนอยู่ ในป่านี้มานานแสนนานเป็นเรื่องราวของความหวังและความกลัวความลับ และความจริงแต่แล้วในช่วงเวลานี้ผมก็พบคำตอบ ที่ค้างคาใจมานาน มันคือความทรงจำและอิสรภาพ ที่สูญเสียไปของผู้คนในอดีตที่ซ่อนอยู่ในกล่องไม้ใบนี้ และขณะเดียวกันคำถามที่ผมไม่อาจตอบได้ ก็ยังคงลอยอยู่ในห้วงใจเจ้าจะเลือกเก็บความทรงจำไว้ หรือปล่อยให้มันลบเลือนและไปสู่อนาคตปริศนานี้ยังคงค้างคา ในใจผมรู้ดีว่านี่คือจุดจบของการเดินทาง แต่ไม่ใช่จบคำถาม เพราะเรื่องราวของป่านี้ไม่สิ้นสุดง่ายๆ เสียทีเดียวความจริงที่ซ่อนอยู่ ในกล่องนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความใคร่รู้ที่ไม่สิ้นสุด